สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ พบกับอออั๋นอีกแล้วครับ นี่นะฮะดูด้านหน้าทุกท่านครับ รายการแบ่งปันเช่นเคยครับ ดูครับเหรียญครับทำไมมีอะไรขาวๆติดอยู่ครับ ติดตามชมให้ดีครับ แล้วก็มีรุ่นนี้ด้วยครับเห็นไหมฮะสีทองสีเงินสีเงินสีทองครับนี่ เดี๋ยวเรามา รุ่นนี้ก่อนดีกว่า ดูครับ นี่ แอปเปิลครับแอปเปิลครับ แอปเปิลวัดตะโกครับผลไม้วิเศษวัดตะโกครับนี่ อะไรขาวๆอันนี้สิครับหายากๆครับผม ไม่ได้มีกันทุกเหรียญนะครับไม่ได้มีกันทุกเหรียญครับอันนี้คือรอยเจิมแป้งของหลวงพ่อรวยนะครับนี่ ฮะโอ้โห นี่ครับใกล้ๆครับใกล้ๆอันนี้เป็นแป้งที่หลวงพ่อรวยนะครับเจิมครับผม มี2เหรียญแบบนอนกล่องครับผมบอกนะครับนอนกล่องดูครับกำมะหยี่สียังแดงอยู่เลยครับนี่ นี่ครับ2เหรียญนี้ดูอันนี้จะเป็น เนื้อกระไหลทองลงยาเขียวครับดูครับ ดูครับแป้งยังมีอยู่เลยฮะอันนี้ฮะ นี่ นอนกล่องครับนอนกล่องป้ายแดงแน่นอนครับนี่ เดี๋ยวเรามาส่องให้ชมนะครับ เป็นยังไง นี่ครับผมดูครับ คราบแป้งหลวงพ่อครับผม แอปเปิลวัตโกผลไม้วิเศษนะครับ นี่ฮะโอ้โหใหม่ๆป้ายแดงครับผมเนี่ย ดูสินี่ครับ91อายุหลวงพ่อนะครับ ชมเหรียญนี้เหรียญนี้จะเป็นเนื้อ ทองแดงครับผมทองแดงซาตินดูครับดูรอยเจิมแป้งของหลวงพ่อครับ นี่ โอ้โห สวยจริงๆครับป้ายแดงเนี่ย ดูครับแป้งครับผม นี่ สวยจริงครับสวยจริงครับสวยจริงนี่ ด้านหลังด้านหลังด้านหลัง บอกเลยครับเป็นแป้งเจิมของหลวงพ่อครับ ไม่มีใครเอามาเจิมเล่นๆครับอันนี้เป็นเหรียญแท้ครับผม ไม่มีใครทำเล่นแน่นอนครับ ลืมดูเลยเลขอะไร นี่กระไหลทองก็จะเงาหน่อย48น่าจะ48 484ครับ484ครับ นี่จะเป็นโค้ด91ครับผม นี่ สวยๆแบบนี้นะครับ ก็เหรียญกระไหลทองยาเขียวครับเหรียญนี้ก็ 6,000 กว่าบาทครับท่านใดอยากได้ครับ rare item แบบนี้ไม่ได้มีทุกเหรียญครับ ดูครับแป้งเจิมหลวงพ่อแท้นะครับแน่นอน ป้ายแดงครับผม ท่านใดอยากได้แคปมาเลยครับผม 6,000 กว่าบาทนะฮะ ส่วนทองแดงซาติน เลขอะไรอ่ะ โอ้ดูดิ โอ้แกะยาก ครับผมนอนกล่องครับธรรมดาครับ เลขอะไรเนี่ยโอ้ดูแป้งติดอยู่ด้านหลังเลย เฮ้ย อ๋อนี่ไง อ๋อนึกว่าเลข3หลัก นี่มี2อยู่2173ครับ2173ครับ เหรียญนี้ครับผมแป้งเจิมหลวงพ่อเหมือนกันครับ มันจะมีทุกเหรียญครับผม เนี่ย เจ้าของเก่านะฮะที่ขายให้ผมเขาบอกว่าได้มาพร้อมกันครับผมให้หลวงพ่อเจิมเลยนะฮะแล้วก็นอนกล่องอยู่อย่างนี้นะครับ โอเคครับท่านใดอยากได้ก็แคปไว้ครับเหรียญนี้ไม่ถึง 4,000 ครับนี่เบาๆเบาๆครับโอ้โหแต่สวยจริง ป้ายแดงทั้ง2เหรียญอะ เพราะว่าได้มาที่เดียวกันนะครับ ที่เดียวกันพร้อมกันคือเจ้าของคนเดียวกันนั่นแหละครับไปได้มาแล้วก็นอนกล่องอยู่อย่างนี้เลย นะครับโอ้โหเราก็ไม่อยากแตะเท่าไหร่กลัวแป้งหลุด นี่กลัวแป้งหลุดครับ นี่ครับอีกหนึ่งรุ่น ดูหน้ากล่องที่ระลึกบำเพ็ญกุศลครับ นี่22กรกฎาคม60นะครับ ถ้าเป็นชุดแบบนี้ก็จะหายากครับผมชุดกระไหลเงินกระไหลทอง ดูครับอันนี้ก็จะนอนกล่องเลยเนี่ย เดี๋ยวแกะ อันนี้จะเป็นกระไหลเงิน นี่ก็จะเป็นกระไหลทอง นี่ครับผม เดี๋ยวดูหูยสวยมาก นี่กระไหลทองครับผม นี่ครับผม เดี๋ยวเรามาส่อง ถ้าเป็นชุดเต็มๆแบบเนี้ยจะหายากครับผม อันนี้จะเป็นกระไหลทองนะครับ หลวงพ่อรวยปราสาดิโกดูครับจะมีตาตอกตรงนี้ด้วยเห็นไหมฮะตรงที่ห่วงเนี่ยเห็นไหมฮะ96 ปีนะครับอายุหลวงพ่อ นี่สวยๆเลยกระไหลทอง ดูด้านหลังด้านหลัง ด้านหลังก็จะมีไก่คู่นะครับอายุวัฒนมงคล8รอบนี่ปี60นะโมพุทธายะเงินเป็นยังไง นี่โอ้โหสวยเหมือนกันครับเนี่ยเรามาชมกระไหลเงินนะครับนี่ครับหน้าตาของท่านครับผมโอ้โหคมชัดเลย ดูดิ นี่96 ปีครับ96 ปีตาต่อ96 ปี อยู่บนห่วงนะครับสวยมากคมคมชัดๆด้านหลังด้านหลังด้านหลัง เป็นยังไง ไก่คู่ครับเนี่ยเห็นไหมฮะอายุวัฒนมงคล8รอบ60ไม่แพงครับไม่ถึงพันครับอันนี้อยู่800กว่าบาทนะครับเนี่ยพร้อมกล่องเนี่ย800กว่าบาทท่านใดอยากได้แคปเลยครับนี่ ดูกล่องใหม่ๆเลยนี่ครับ เนี่ย โอ้โหสวยจริงครับอยากได้แบบไหนอันนี้ก็เบาหน่อยครับเบาหน่อย ไม่ถึง 1,800 กว่าบาทส่วนนี้สิ เนี่ยมันได้ที่มีแป้งเนี่ย มันไม่ใช่มีทุกเหรียญนะครับมีแป้งเจิมแบบนี้ครับ เนี่ยโอ้โห ได้มาคู่กันเลยแบบเนี้ย สุดยอดครับสุดยอดแอปเปิลวัตโกผลไม้วิเศษวัตโกครับ นี่ฮะ นี่อยากได้แบบไหน ลองดูครับนี่ไม่ถึงพันนะครับสวยๆครับสวยๆมีแป้งเจิมโอเคครับท่านใดอยากได้ก็ ติดต่อมาได้ครับ มีทักไลน์ครับผมมีไลน์ด้วยครับไลน์แล้วก็เบอร์โทรครับ add ไลน์มาเลยครับ นี่แล้วก็มีเพจด้วยนะฮะ inbox เข้ามาเลยครับติดต่อสอบถามมาได้นะครับทางเพจหรือทางไลน์เบอร์โทรก็มีครับโอเคครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกๆท่านนะครับที่ติดตามสวัสดีครับ